بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. وقال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. สลามมายังพี่น้องผู้ที่ศรัทธาที่กำลังติดตามรายการแสงสว่างในจิตวิญญาณ ทางรายการของเราต้องทำการไลฟ์สดจากอาคารบายลาย ริยาดอตุนนัฟ บ้านควนเรือ หมู่ที่ 10 ตำบลทุ่งนุ้ย อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล ทางรายการของเราก็ต้องได้นำสาระความรู้สู่สังคม เกี่ยวกับวิชาการศาสนา ถึงหลักการปฏิบัติ เรียกว่าหลักอิบาดะห์ และหลักการยึดเหนี่ยวทางจิตใจ เรียกว่าหลักอะกีดะห์ ทั้งภาคชะรีอะห์และภาคฮะกีกัต เพื่อให้เกิดประโยชน์ ให้เป็นข้อคิดและแนวทางให้กับบรรดาผู้ที่ได้ติดตามรายการแสงสว่างในจิตวิญญาณอยู่ในขณะนี้ อัลฮัมดุลิลละห์ ก่อนอื่นเราต้องชุกร หรือว่าขอบคุณต่อเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกครั้งหนึ่ง ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้โอกาสกับพวกเราทุกคน ที่ได้กำลังติดตามรายการอยู่ในขณะนี้ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานที่ว่า أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر ซึ่งมีใจความว่า วะอากีมิสศอลาห์ สู่เจ้าทั้งหลายจงดำรงละหมาด อินนัสศอลาตะตันฮาอานิลฟะฮชาอิวัลมุนกัร แท้จริงการละหมาดนั้น ตันฮาอานิลฟะฮชาอิวัลมุนกัร ได้ยับยั้งจากสิ่งที่ไม่ดีหรือสิ่งที่ชั่วร้ายทั้งหมด พี่น้องผู้ที่ ติดตาม กำลังติดตามรายการอยู่ในขณะนี้ ทางรายการของได้นำเสนอสาระความรู้เล็กๆน้อยๆอีกค่ำคืนหนึ่ง ผมจะต่อจากครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วผมก็ได้ชี้แจงถึงเรื่องละหมาดอย่างไรที่จะให้พ้นจากสิ่งชั่วร้ายและสิ่งที่น่ารังเกียจได้ ผมได้พูดถึงเรื่องของการละหมาดที่ผ่านมา ละหมาดที่สามารถยับยั้งจากสิ่งชั่วร้ายได้นั้น ต้องประกอบไปหลายหลายอย่างด้วยกัน ประการแรกที่ผมได้กล่าวไปครั้งที่แล้วหมายถึงสิ่งแรกที่เราต้องมาทำความรู้จักมาทำความเข้าใจ หมายถึงว่าเรื่องของมุกรอนะห์ มุกรอนะห์หมายถึงที่รวมทั้งหมดในการทำอิบาดะห์ของเรา เป็นจุดจุดหนึ่ง เป็นจุดรวมของการละหมาด จุดรวมอันนี้แหละหมายถึงเขาเรียกว่ามุกรอนะห์ มุกรอนะห์คืออะไร มุกรอนะห์หมายถึง เขาบอกว่าซาตุศอละห์ ซาตุศอละห์หมายถึงตัวละหมาด เป็นตัวละหมาด ตัวละหมาดคืออะไร ตัวละหมาดคืออันนิยะตุ หมายถึงตัวเนียต การที่เราจะต้องอิบาดะห์ต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น เริ่มต้นอันดับแรก ประการแรกหมายถึงเนียต ถ้าหากว่าเนียตของเราสมบูรณ์ ถูกต้องสมบูรณ์ แน่นอนที่สุด ละหมาดของเรา อิบาดะห์ของเรานั้น สามารถยับยั้งจากสิ่งชั่วร้ายได้ ครับพี่น้องที่เคารพ ความสมบูรณ์ของการละหมาดนั้น มันประกอบไปด้วยรุกล สุนัตหรือว่าชะรัต เนียตหมายถึงเป็นหนึ่งของรุกลทั้ง12ที่ผมได้อธิบายไว้หรือว่า13ประการ เนียตหมายถึงเป็นรุกลข้อที่1เรื่องมุกรเนาะผมได้อธิบายไปแล้วว่ามุกรเนาะมี4มุกรเนาะเตาซัยยะห์บัตนียะห์อุรฟียะห์และกามาลียะห์ผมได้อธิบายไปแล้ว และผมจะต่อจาก นั้นไป เพราะว่าละหมาดประกอบไปด้วย12รุกลด้วยกัน ที่เราจะต้องมาทำความรู้จักมาทำความเข้าใจรายละเอียดแต่ละหัวข้อ ถ้าไม่เช่นนั้นละหมาดเราจะไม่เกิดความสมบูรณ์ได้ ละหมาดเราจะไม่สามารถจะยับยั้งจากสิ่งชั่วร้ายได้ รุกลข้อที่2ที่ผมจะต่อไปจากนี้พี่น้องผู้ที่ศรัทธาที่มาติดตามรายการอยู่ พี่น้องต้องกดไลค์กดแชร์ ให้รายการ ของเราเผื่อว่าจะพี่น้องผู้ที่ไม่ได้รับชมไม่ได้ติดตาม เขามีโอกาสได้รับชมได้ติดตามรายการของเราด้วย เป็นแนวทางหนึ่งที่เราจะ นำมาเสนอจากรายการแสงสว่างในติยานอยู่ในค่ำคืนนี้ พี่น้องผู้ศรัทธาผมจะหยิบยกคำว่า หนึ่งเราเริ่มต้นการละหมาดด้วยกับการเนียต ผ่านพ้นไปแล้วในค่ำคืนนี้ผมจะนำเสนอในเรื่องของ คำว่าตักบีร เพราะนบีบอกว่า นบีได้กล่าวไว้ว่าอิซากุมตุมอิลัสศอลาฟะกับบิร อิซากุมตุมอิลัสศอลาฟะกับบิร เมื่อสุเจ้าได้ดำรงละหมาด แน่นอนที่สุดฟะกับบิร ดังนั้นสุเจ้าจงตักบีร ตักบีรกล่าวว่าอย่างไรคำว่าอัลลอฮุอักบัรนั่นคือการตักบีร มันไม่เกี่ยวกับการที่เรายกมือแล้วก็มากอดอยู่ที่อกของเรา คำว่าตักบีรตัวนี้มันไม่เกี่ยวข้องกับการยกมือ ตักบีรอันนี้คำว่าอัลลอฮฺบัรนี้เป็นรุกล เป็นสิ่งวาญิบ การยกมือด้วยที่กับการกล่าวตักบีรนั้นอันนั้นคือสุนัต อันนั้น คำว่าสุนัตในการยกมือ ตรงนี้เป็นสุนัต เดี๋ยวทางรายการของเราก็ ค่อยนำเสนอ ในโอกาสหน้า คำว่าตักบีรตรงนี้หมายถึงเรากล่าวอัลลอฮุอักบัร ใครๆ ก็กล่าวได้ ทุกคนก็กล่าวได้ คำว่าตักบีรตุลอิหรอมหมายถึงตักบีรคำว่าอัลลอฮุอักบัรนั้นแสดงให้เห็นว่าการเริ่มต้นที่เราจะต้องละหมาดแล้ว หลังจากการที่เราตักบีรไปแล้ว พูดก็ไม่ได้ กินก็ไม่ได้ เราจะหันซ้ายหันขวาก็ไม่ได้ หมายถึงถูกกำหนด การเข้าสู่การละหมาดแล้ว แต่พี่น้องรู้ไหมว่า ตักบีรที่ให้เกิดความสมบูรณ์โดยแท้จริง ตักบีรที่เรากล่าวไปแล้วสาม ในอิบาดะห์ของเรา การละหมาดเราจะสามารถยับยั้งจากสิ่งชั่วร้ายได้นั้น มันจะประกอบไปด้วยหลายอย่าง พี่น้องผู้ศรัทธา พี่น้องฟังแล้วก็คิดไปด้วย และพิจารณาไปด้วย อันนี้คือความจริง ที่เรารับต่อพระองค์ทุกวัน ขึ้นกับวันละห้าเวลานั้น แน่นอนที่สุดต้องตักบีร ต้องเริ่มต้นด้วยการตักบีร พี่น้องผู้ศรัทธา ความสมบูรณ์ของการตักบีรตุลอิหรอมนั้น ในกิตับเขาได้อธิบายไว้ว่า เดี๋ยวพี่น้องผู้ศรัทธาที่มาติดตามก็คอมเมนต์เข้ามาที่บอกว่า เออ ทำไมครูลีม อาจารย์หาหลีมนี่มันแค่อ้างอย่างเดียว ไม่ยก ไม่บอกว่าอยู่ในเล่มไหนเล่มไหน อ้างลอยๆ ไม่ลอยพี่น้องครับ ทั้งหมดที่ผมไม่ได้อ้างก็ หรือว่าอ้างไปแล้วไม่ได้อ้าง มันอยู่ในตำราทั้งหมดเลย คำว่าตักบีรมันประกอบไปด้วยให้เกิดความสมบูรณ์นั้น เขาบอกชะรัตตักบีรเป็นกฎเกณฑ์ในการตักบีรตุลอิหรอม ถ้าหากว่าเราทำไม่ตามกฎเกณฑ์ที่กล่าวไปนี้ แน่นอนที่สุดการเริ่มต้นของการละหมาดนั้น การตักบีรของเราจะไม่สมบูรณ์ ถ้าตักบีรไม่สมบูรณ์แน่นอนละหมาดของเราไม่สามารถยับยั้งจากสิ่งชั่วร้ายได้ ละหมาดของเราไม่สามารถจะยับยั้งจากสิ่งชั่วร้ายได้ ละหมาดของเราจะไม่ได้ประสบความสำเร็จ นี่แหละพี่น้องที่เคารพ ชะรัตการตักบีรตุลอิหรอมให้เกิดความสมบูรณ์ได้นั้น มีอยู่สี่ประการ มีอยู่สี่ประการด้วยกัน หนึ่ง ข้อที่หนึ่ง พี่น้องผู้ศรัทธาจำไว้ เป็นชะรัตของตักบีรตุลอิหรอม ทำให้การตักบีรของให้เกิดความสมบูรณ์ได้นั้น หนึ่ง ต้องมิหราบ ต้องเมียราจ เมียราจคืออะไร คำว่าเมียราจพี่น้องผู้ศรัทธาส่วนใหญ่จะไม่เข้าใจ คำว่าเมียราจ ในที่นี้พี่น้องก็คิดว่า นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ขึ้นไปยังฟากฟ้า นบีเข้าเฝ้าอัลลอฮ์ นบีต้องเมียราจ เราละหมาดล่ะ เราละหมาดไม่ใช่เข้าเฝ้าอัลลอฮ์เหรอ ที่เราละหมาดนี่คือการเข้าเฝ้าอัลลอฮ์ การเข้าเฝ้าพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แน่นอนที่สุด ชะรัตของตักบีรข้อที่หนึ่งหมายถึงต้องเมียราจ เมียราจคืออะไร เมียราจคือการเข้าเฝ้าไง เข้าเฝ้าพระองค์ เมียราจคือการขึ้นไปเข้าเฝ้าพระองค์ คำว่าเมียราจ มันเป็นบันได มันเป็นบันไดหนึ่งที่เราจะเข้าหาพระองค์นั้น ต้องเมียราจ นี่คือแบบอย่างของท่านนบี ที่นบีบอกว่า อัสศอลาตุ การละหมาดนั้น เมียรอยุลมุมินีนะ การละหมาดของคนมุมินนั้น ต้องเมียราจ เมียรอยุลมุมินีน ต้องเมียราจไปเข้าเฝ้าอัลลอฮ์ อิลาร็อบบิฮิ นบีได้พูดว่าอย่างนั้น อัสศอลาตุ เมียรอยุลมุมินะ อิลาร็อบบิฮิ หมายถึงว่าละหมาดของบรรดามุมิน ผู้ที่ศรัทธานั้น ต้องเมียราจ ต้องเมียราจคือการเข้าเฝ้าไปหาพระองค์อัลลอฮ์ ข้อที่หนึ่งต้องเมียราจ คำว่าเมียราจ ความหมายคำว่าเมียราจนี้ลึก มีอยู่หลายระยะหลายขั้นตอน แต่ผมจะพูดให้พี่น้องในหัวข้อเป็นพื้นฐานไว้ เอาไปคิดก่อน รายละเอียดมีเยอะ คำว่าเมียราจคืออะไร ต้องเมียราจก่อน นี่ข้อที่หนึ่ง พระนบีว่า อัสศอลาตุ เมียรอยุลมุมินีน การละหมาดต้องเมียราจ เอาตามตัวเลย อัสศอลาตุคือการละหมาด เมียรอยูคือเมียราจ มุมินีนคือผู้ศรัทธา อิลาร็อบบิ ไปยังพระองค์ พี่น้องที่เคารพ นี่แหละการชะรัตตักบีรข้อที่หนึ่ง ถ้าหากว่าเราไม่เรียนรู้คำว่าเมียราจตัวนี้คืออะไร และละหมาดจะสมบูรณ์ได้หรือ นี่แหละพี่น้องผู้ศรัทธาที่กำลังติดตามรายการอยู่ในขณะนี้ ข้อที่สอง พี่น้องผู้ศรัทธา ข้อที่สอง มุนาญัต หรือว่ามุนาญัต มุนาญัตหมายถึงว่า ให้เราเพ่งจิต ให้เรามอง ให้เรามุรอกอบะห์ หรือว่าเรามอง ให้เราจ้องมอง จ้องมองอะไร จ้องมองอะไร จ้องมองสิ่งที่ผ่านมา หมายถึงตัวรวม หมายถึงมุกอรอนะห์ หมายถึงตัวเนียต หมายถึงตัวละหมาด เราต้องรู้จักตัวละหมาด พอรู้จักตัวละหมาด ให้เรามองเอาไว้ ให้เรามุนาญัตเอาไว้ มุนาญัตเอาไว้ ให้เราเพ่งไว้กับตัวละหมาด ตัวละหมาดคืออะไร คำภาษาอุศอละ ตัวละหมาดหมายถึง ที่นบีบอก أول มาริฟะตุลลอฮ์ คือการรู้จักอัลลอฮ์ เราต้องรู้จักอัลลอฮ์ ให้เรามองอัลลอฮ์ ในการที่เรากล่าวตักบีร ขณะที่เราเข้าเฝ้าอัลลอฮ์ ให้เรามองอัลลอฮ์ เขาเรียกมุนาญัต นี่แหละพี่น้องที่เคารพ ไม่ใช่ไปถึงอัลลอฮ์บัดเลย ไม่ใช่ไปถึงไปยืนที่เสื่อละหมาดแล้ว อุศอลลี ฟัรฎอน มักริบ อิชา อาดะ มะมุมันลิลลาฮิตะอาลา อัลลอฮุอักบัร ได้พี่น้อง ไม่ใช่ไม่ได้ แต่มันเป็นชะรีอะห์ แต่ผมที่ทางรายการที่กำลังชี้แจงอย่างนี้หมายถึงจะเจาะให้ไปสู่ในเรื่องของฮะกีกัตไง ในเรื่องของบาติน เพราะว่าทางรายการนี้เป็นสโลแกนที่ว่า ชะรีอะห์และฮะกีกัต ละหมาดต้องมีชะรีอะห์และฮะกีกัตเช่นกัน ไม่ใช่ชะรีอะห์อย่างเดียว มุนาญาต มุนาญาตนี่หมายถึงเราต้องมอง เพ่งจิต เพ่งอะไรล่ะ ต้องรู้จักอัลลอฮ์ไง หัวใจของเรา อย่าให้ลืมอัลลอฮ์ ให้มองอัลลอฮ์เอาไว้ นี่แหละพี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพ การละหมาดเราจะสมบูรณ์ได้นั้น สามารถจะยับยั้งจากสิ่งชั่วร้ายได้นั้น นี่แหละพี่น้อง รายละเอียดต้องมาทำความเข้าใจให้ได้ ข้อที่สาม ข้อที่สาม ในเมื่อที่เราได้เมียราจแล้ว เราได้ จ้องมองอัลลอฮ์แล้ว หลังจากนั้นเรากล่าวเลย ภาษามาลายูก็บอกว่า berkata-kata หรือว่าเรามอบหมายอัลลอฮ์เลยก็ได้ ตะวักกัลก็ได้ กิตับเขาจะอธิบายไว้สองส่วน ไอ้หนึ่งก็บอกว่าตะวักกัลเลย มอบหมายอัลลอฮ์เลย พอเรามองอัลลอฮ์แล้ว เรามิอราจไปแล้ว ไปมองอัลลอฮ์ เห็นอัลลอฮ์แล้ว มอบหมายอัลลอฮ์เลย การเข้าเฝ้าอัลลอฮ์ที่ก่อนละหมาด ที่จะกล่าวตักบีรนั้น ต้องมอบหมาย เขาเรียกว่า Serahkan diri, serahkan diri มอบตัวเราให้กับพระผู้เป็นเจ้า หรือว่าตะวักกัลอัลลอฮ์ หรือว่าให้เรามอบให้กับอัลลอฮ์ อัลลอฮ์บอกว่า ในอัลกุรอาน อัลลอฮ์บอกว่า فإذا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإذا عزمت فتوكل على الله อัลลอฮ์บอกว่า ในเมื่อสูเจ้าได้ตั้งมั่นแล้ว فإذا عزمت فتوكل สูเจ้าทั้งหลายจงมอบตนต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเสียก่อน เราไปยืนอยู่ที่เสื่อละหมาด เราไม่ได้มอบหมายตน ไม่ได้ตะวักกัลกับอัลลอฮ์เลย เข้าเฝ้าอัลลอฮ์แต่ไม่ได้มอบตัวกับอัลลอฮ์ ละหมาดของเราจะไม่สมบูรณ์ ผู้ที่ไม่ได้มอบตัวกับพระองค์นั้นแน่นอนที่สุด ละหมาดของเราจะไม่สมบูรณ์ ไม่เกิดความสมบูรณ์